เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มาเฉยได้บิ๊กมัม <laughs> สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับกาชาเกม One Piece Bountyrush เหมือน bountyrush อะไร bountyrush เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะไม่ได้อัดหลายวันนะลิ้นพันกันเลยนะครับผมคลิปล่าสุดแซทเทิร์นก็ให้เน้น ASTV เป็นคนเปิดให้นะครับผมนะพอดีผมติดธุระนะผมไม่ว่านะผมต้องไปธุระก็เลยต้องฝากโทรศัพท์ให้น้องมันอัดให้นะครับผม วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ด้วยว่าดวงผมมันดีกว่าเน็ต ASTV ยังไงนะฮะเป็นตู้ซุปเปอร์วาเลนไทน์มานะครับผมมีแต่สาวๆสวยๆเลยนะฮะมีตั้งแต่รุ่นแม่ยันรุ่นลูกนะฮะ ก็มี EX มาผมเป็นชาลอตลินลินโมโหหิวก็คือบิ๊กมัมวิ่งฟ้านั่นเองนะครับผม ไม่มีการันตีนะผม กล่องของขวัญ ไอ้กล่องหัวใจเนี้ยมันแลกเศษบิ๊กมัมได้ก็จริงแต่มันต้องใช้ประมาณ โอ้เยอะนะครับผมมันใช้120เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ100เศษผมก็จะใช้ประมาณสัก600แต้ม แล้วถึงจะได้500เศษผมลืมดูว่ามันได้ทั้งหมด600ถึง600หรือเปล่านะครับผมมันน่าจะได้แค่5รอบก็600แต้มแต่สุ่มทั้งหมด 1,200 เพชรอ่ะคุณจะได้กล่องหัวใจแค่200กล่องเองนะครับผมก็คือมันไม่สามารถการันตีบิ๊กมัมได้นั่นเองนะครับผมนะ เอาจริงๆคือมันก็ทำอะไรไม่ได้แหละตู้นี้ก็คือมันอาจจะทำพวกบูท3ในตัวละครที่มันแลกได้ตัวละครผู้หญิงนะครับเลจูโบอาเนี่ย โบอาเนี่ย7เทพก็ควรแลกนะถ้าใครจะสุ่มก็คือคุ้มตรงนี้คือมันสามารถทำโบอาบูท3ได้ นะครับผมตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดีหรือเปล่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมอัดแล้วก็อัดเสียงไปด้วยนะในการใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่นะฮะฉลองใกล้จะถึง 1,000 ซับนั่นเองนะครับผมมา เราจะมาสุ่มกันนะครับผมว่าเราจะออกไหมถ้าใครยังไม่มี ID มาสุ่มก็สามารถเข้าไปดูที่ One Fish Shop ได้เลยนะผมทักเพจไปได้เลยนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะ ตู้กาชาเป็น5 step 8รอบนะผมรอบละ150เพชรนะครับผมเฮ้ยลืมไปเปิดธงนะผมไปเปิดธงก่อนนะ ข้ามไปเลยมันไม่มีการันตีสีดาวให้นะครับผมดวงล้วนๆเลยนะครับผม อ่ะฮะมาเห็นไหมฮะอย่างรื่นทุกคนอย่างรื่นนะโทรศัพท์เครื่องใหม่อย่างรื่นเลยนะ gameplay ผมก็ว่าจะทำนะรู้ไหมผมลองอัดแล้วนะฮะ ไปเล่นนะโอ้เล่นดีเล่นลื่นมากเสียอย่างเดียวนะครับผมก็คือ มันเจอแบบ ไม่ได้ว่าเขานะมันเจอทีมที่มันแบบ มันไม่ work อ่ะมันไม่สมประกอบอ่ะบางทีไม่มีโล่บางทีมันไม่มีวิ่งมันมีแต่สายหมัดอ่ะ คุณทุกคนเข้าใจไหมอารมณ์การเล่นเป็นประมาณนั้น นะครับมีหนวดดำเหมือนกันของเราอ่ะฝั่งนั้นก็มี แต่หนวดดำฝั่งนั้นไม่โคตรเก่ง ฝั่งนั้นหนวดฝั่งหนวดดำฝั่งเราโคตรกากนะ เป็นอารมณ์นั้นไปนะครับผม gameplay ผมก็เดี๋ยวผมจะมาอัดผมว่าที่แรกผมจะอัดคลิป คูมะกับจินเบนะครับผมนะเดี๋ยวเล่นมาใน meta นรกข้ามดีกว่าข้ามดิ นะครับบอกเลยว่าโอ้โหช่วงนี้เล่นยากมากๆเลยนะครับผม ต้องรอตัว legend ใหม่หรือไม่ก็ EX ใหม่มาเพื่อแบบ สยบหนวดดำนะผมให้มันน้อยลงนิดนึงนะ เหลือสายโล่นะตอนนี้สายวิ่งมาแล้วสายหมัดมาแล้วก็เหลือสายโล่นะผมดูซิว่ามันจะเป็นสีอะไรนะครับโอ้โหอะไรวะตู้เป็นโคตรเกลือเลย พูดไปสุ่มไปไม่มีอะไรเลย โอ้ทุกคน30เพชรที่ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอ้โห มาวันนี้ผมจะเปิดเอาหนวดดำหนวดดำเอาบิ๊กมัมให้ดูนะครับผมนะ มาดูสิ ดวงเป็นแค่ 0.00001 นะครับผมนะ กล่องแดงครับผมมาบิ๊กมัม มาจังหวะนี้ธงทอง แล้วเป็น 32 TR ทุกคนเตรียมตบมือให้บิ๊กมัมชัวร์ฮะ มาครับผม ภูทองเรียบร้อยครับผมธงทองมา2เอาดิเฮ้ยอย่าไปเชื่อนะหน้าตู้ไม่มีตั้งหลายตัวนะครับผมตัวแรกเป็นสายหมัดครับผม เป็นโบอาแฮนคร็อกนะฮะโอ้โห กางเกงในสีแดง โอ้โหเป็นสายโล่ครับผมโอ้โหบิ๊กมัมคุณอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหแบ็กมาเรียนะฮะผมทั้งสองตัวเป็นสายมันเป็นตัวซับได้สีเขียวนะฮะเป็น7เทพแล้วก็ร้อยอสูรนะครับผมโอ้โหมีน้องอุนติด้วยนะครับผมนะกาชาตู้นี้มีแต่ผู้หญิงนะครับผมนะวาเลนไทน์นั่นเองนะฮะ เจนค่ะนุ่นค่ะ <laughs> นะครับผมซุปเปอร์วาเลนไทน์นะฮะ ไม่คุ้มนะทุกคนข้ามไปได้เลยนะผม ถ้าคุณแบบไม่ต้องการที่จะเอาเศษไอ้พวกที่ไปแลกตรงนี้นะฮะแต่มันก็ถือว่าแพงนะ25กล่องได้ใช้ทั้งหมด150เพชรแพงๆทุกคน นะครับตู้ดักนะฮะ มาดูผมดีกว่าครับผมมาดูผมเปิดก็ไม่อยากเปิดแล้วมาบิ๊กมัม สายหมัดอีกแล้วครับผมเป็นตัวอะไรวะ โอ้ได้โคอาล่านะฮะได้เป็นโคอาล่าหมัดแดงด้วยนะ โหดร้ายนะฮะข้ามฮะน่าจะมีตัวเดียว โอ้โหอย่างน้อยมันก็มีสีดาวมาให้เราหรือว่านะฮะ ไปฮะไปกันต่อหมดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมธงทองมา3ธงนะฮะ เสียงเบาเสียง ไม่มีต้องขออภัยนะอันนี้เป็นคลิปแรกของการใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ต้องบอกไปก่อนนะผมนะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะผมนะ ใกล้จะถึง 1,000 ซับแล้วทุกคนนะฮะ เดี๋ยวถึง 1,000 ซับผมหาอะไรมาแจกดีกว่านะฮะ แจกไอดีหลักไปเลยไหมล่ะ <laughs> นะครับผมมา เฮ้ยกล่องแดงอีกแล้วนะฮะ แต่เป็นธงดำไม่มีฟองเลยว่ะ โอ้โหฟูดำอีกข้ามฮะโอ้โหฮะโคตรคุ้มซะที่ไหนนะครับผมยังไม่ออกเลยนะฮะ มีหน้าตู้ออกมา3ตัวนะครับผม มาดิโอ้ของ ธงทองฮะ27 TR ครับผม และเป็นภูแดงฮะ ธงทองมา1ครับผม เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรฮะเป็นสายวิ่งบิ๊กมัมไหมล่ะ เป็นได้เรจูนะครับผมข้ามฮะ โอ้โห เรจูก็เขาเคยบัฟมาแล้วรอบหนึ่งจากที่ไม่มีชิวก็เพิ่มชิวเข้ามานะครับผม นะฮะนี่5ดาวเฉยเลยน้องเรจู ไปฮะ ไป ไปฮะโอ้โห แล้วเป็น32 TR ฮะฟูแดงครับผมไม่มีหรอกข้ามครับผม โอ้โหหมดไปแล้วนะผมตอนนี้300เพชรนะครับผมไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ไปผมไปกันต่อนะฮะ คิดถึงกันไหมจ้านะฮะ ไม่ทำคลิปตั้ง2วันนะฮะ คลิปก่อนอันนี้ก็ไม่ได้พูดเองด้วยนะครับผม มาคนเดียวอีกแล้วยึดเป็ดข้ามฮะโอ้โห อย่าหาสุ่มนะทุกคนดูดิ300เพชรไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะ ก็ตามนั้นหน้าตู้มันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะผม บิ๊กมัมก็ใช่ว่ามันจะออกง่ายๆนะ1,200เพชรมันก็ไม่ออกหรอกนะมันไม่มีการันตีให้เรานะครับ เสียดายของ เสียดายเพชรนะฮะ เสียดายอารมณ์เสียดายความรู้สึก คนเดียวอีกแล้ว เอ้ยอ่ะ เฮ้ยโทรศัพท์เครื่องนี้มันไม่ค่อยมีดวงเปล่าวะ <laughs> ธงทองครับผมเป็นสายวิ่งบิ๊กมัมไหม ไรยูอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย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 มาเฉยได้บิ๊กมัม <laughs> วันซิสเบลตีรัต <laughs> เรียบร้อยครับผมบิ๊กมัมโมโหหิววิ่งฟ้ามาแล้วครับผมได้เฉยเลยอะไรวะเนี่ย
俺の箸はどこだ？
โอ้โหใช้ไปทั้งหมด เท่าไหร่วะ360เพชรนี่โอ้โหโคตรขิงบอกแล้วเนทดวงผมมันของจริงนะผมเปิดเองอ่ะตู้แซทเทิร์นมันออก3ตัวไปแล้ว นี่กะแซทเทิร์นโรเจอร์นะ เห็นไหมล่ะบอกแล้วดวงผมมันดี แค่ตอนนั้นคนเปิดมันดวงไม่ดีเว้ย <laughs> ไปกันต่อเราจะเอาให้หมดเลยนะครับผม เอาให้หมดเลยเอาทั้งหมดทั้ง8รอบเลยนะครับผมมาดูซิว่าเราจะแลกอะไรได้บ้างนะฮะ ข้ามนะฮะ โอเค ตอนนี้เสียงก็จะเริ่มเปลี่ยนอารมณ์ก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับผม <laughs> เปิดได้บิ๊กมัมเฉยโอ้โห คนอื่นเปิดไม่ได้แล้วเพราะเปิดได้แล้วนะตู้นี้มีบิ๊กมัมให้ตัวเดียวนี่แหละ เฮ้ยธงทองมาอีกหนึ่งครับผมขอบิ๊กมัมอีกตัวได้ป่ะขออีกตัวได้ป่ะเป็นสายโล่ครับผม อะไรวะ ในแบงค์มาเรียก็ดีนะซับโซออนร้อยอสูรสีแดงไอสีเขียวแต่สีแดงอะไร เป็นสายวิ่งครับผมเซนแมนเปลี่ยนเป็นธงทองเป็นบิ๊กมัมไหม ไอวีวีนะครับผม วีวีวิ่งแดงนะฮะ เออ วิ่งเขียวนี่หว่าลืม ต้องเจอวีวีนี้ วีวีร่างไอ เขาเรียกอะไรร่างไรแอคชั่นนะฮะผิวสีแทน เดี๋ยวมันจะเข้าเกมเขาดู <laughs> วีวีร่างพิเศษ มันก็ต้องร่างสีแทนสิเพราะจะได้เหมาะกับอาราพัตต้านะ ไม่มีสาวทะเลทรายที่ไหนขาวจั๊วหรอกฮะ <laughs> ไปครับผม ไปกันต่อฮะ ไป เรามาเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับผมนะข้ามครับผม โอเคไม่มีอะไรนะฮะใครที่คิดจะสุ่มก็บอกเลยว่าอย่านะอย่านะ EX ตัวใหม่ใกล้จะมาแล้วนะผม มันก็จะมาประมาณก็จะกลางเดือนนี้แหละ นะครับผมนะแต่เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนส่งท้ายของการเข้าสู่ กี่ปีนะ7 ปีปะ เนาะ7 ปีนะฮะ7 ปีแล้วก็5แล้วก็8 ปีนะครับผมนะไอดีหลักผมก็ไปเจอกัน8 ปีนะเดี๋ยวมาสุ่ม EX ให้ดูนะครับผม นะฮะแผนผมแผนใหม่ก็คือ ดอง1 ปีแล้วก็ไปสุ่มเอา EX ช่วงต้นปี ต้นปีเสร็จถ้าเพชรหมดก็ดองเพิ่มอีก1 ปีครับเราจะทำแบบนี้ไม่งั้นเราจะไม่ได้ EX ใหม่นะครับผมไม่งั้นเราจะเสียตังค์ไม่งั้นเราจะเสียตังค์ไปเปลี่ยน ID ไม่งั้นเราก็จะแบบเบื่อ แล้วเราก็จะมาแบบว่าเราก็จะปั้น ID ไม่ฟูสักทีนะฮะ ID มันต้องเล่นนะถ้าคุณไม่ใช้เงินเติมคุณต้องเล่นนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเอามาให้ไอเทมต่างๆเขาเอามาให้คุณแล้วนะเพียงแค่คุณเล่นคุณก็จะได้มันมาเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าคุณแบบอยากฟูทางลัดคุณก็ไปเติมเอาแล้วกันนะครับเฮ้ยเป็นสายโล่ยังไม่มีเป็นเฮ้ยได้บิ๊กมัมบิ๊กมัม2 ตัวโอ้โหโคตรคุ้มดูดิ
俺とやる気かい。
ต่อไปของบิ๊กมัมโล่แดงแล้วล่ะ แจ่มจัดนะครับผม อยากได้อยู่นะบิ๊กมัมวิ่งฟ้าสำหรับไอดีหลักเพราะผมมีบิ๊กมัมโล่แดงแล้วนะฮะเดี๋ยวมาทำเหรียญ3บิ๊กมัมนะผมบอกเลยว่า7แท็กตึงๆนะ เอาไปใส่ซาโบน่าจะดีนะครับ มาดิ32 GR ธงแดงภูทองครับผมธงทองมาอีกหนึ่งครับผมโอ้โหจะว่าไปฮะถ้าเทียบโดยเพชรที่ใช้มันก็ถือว่าคุ้มนะฮะแต่แค่ตัวละครมันทำอะไรไม่ได้นะ มันดีแค่บวก R กับ
雪合戦は好き？
100อสูรนะอุลติแล้วก็แบ็กมาเรียที่ได้มานะครับผมพวกนี้เป็นซับได้นะครับ ไปฮะไปกันต่อครับผม ไปฮะ เห็นไหมโทรศัพท์เครื่องใหม่มันก็จะลื่นไหลตลอดถ้าเครื่องเก่าตอนนี้กระตุกไปแล้วนะช่วงเที่ยงนะฮะโอ้โหต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมนะกด Subscribe ให้เกือบถึง 1,000 แล้วนะฮะ ไปกันต่อครับผมนะฮะใครที่เปิดแล้วได้บิ๊กมัมเหมือนกันครับผมก็มาขิงกันได้นะฮะแต่ผมก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเปิดนะฮะอย่าเปิดดีที่สุดนะครับ เก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับผมไอตัวพวกนี้พวกคุณไปแลกเอาก็ได้นะครับผม นะฮะ มันก็มีให้แลกอยู่แล้วอย่างพวกแบ็กมาเรียอะไรเนี่ยนะครับผมแลกวันละ10ได้นะฮะเป็นสายหมัดครับผมโบอาแฮนค็อกมา ได้โคอาล่าหมัดแดงนะครับผม โอเค ก็เราสุ่มมาแล้วค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ หมดไปแล้วประมาณ600เพชรนะครับผม โอเคคุ้มแล้วหมด 1,200 ในบิ๊กมัมตัวหนึ่งก็โอเคนะเพราะมันบัฟใหม่มาก็คือมันราคามันก็ประมาณนี้การันตีประมาณ1,000เพชรนะครับผม นะฮะดูทงไม่ส่วนศัตรูได้ด้วยนะ แต่เขาต้องอยู่ในร่างไฟฟ้านะครับผม เป็นสายหมัดครับผมโอ้โหโคอาล่าอีกแล้วแม่งตู้โคอาล่าชัดๆ5 ดาวแล้วไหมเนี่ย โอ้โหตัวละ5ดาวนะครับผม นะฮะ ไปผมไปกันต่อฮะ อีกแค่3รอบนะครับผมตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
よっしゃ、行くぞ。
6:18โอเคเหลือเวลาให้เราตัดต่ออีกนะเฮ้ยภูทองมาอีกแล้วทองทองอีกแล้วนะฮะขอเป็นบิ๊กมัมหน่อยเถอะบิ๊กมัมหน่อยเถอะ สายโลกอีกแล้วเย็ดเป็ด โมเน่นะครับผมนะ โอ้ยน้องโมเน่ นะครับผม กาชาสาวๆเรานะฮะมีแต่สาวสวยๆทั้งนั้นนะฮะ3คนเว้ยกล่องแดงเว้ย32 GR เว้ย27ธงดำภูทอง ธงทองมา1พี่วามอีกตัวหนึ่งมา ขออีกตัวหนึ่งจานสายวิ่งสายวิ่งเป็นโอ้โหเรจูนะครับผม เวล85ไปแล้วครับผมตอนนี้นะฮะ ไปกันต่อฮะ Let's go ชิว โอ้โหคนเดียวฮะกล่องแดงครับผมธงดำด้วยนะฮะภูแดงข้ามไปเลยนะครับผมโอเคก็ใครอยากได้หน้าตู้มันก็ถือว่า มันก็ได้หน้าตู้บ่อยนะครับแต่มันไม่คุ้มแค่นั้นเองนะมันแพงนะฮะ มันใช้เพชรเยอะเกินไปนะ ถ้าอย่างประมาณ4 step ละแบบ50เพชรแล้วการันตีตัวหน้าตู้ให้ step สุดท้ายยังดีกว่าอีกนะฮะ แต่ตัวนี้มันเปลืองเพชรนะครับผมนะ ไอตัวที่แรกมันก็แลกได้อยู่นะครับผมแต่มันก็ใช้เยอะหน่อยนะ ไปฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะแลกอะไรได้บ้างฮะซินเวมานะฮะ ธงดำอีกแล้วนะปูแดงอะข้ามฮะ ข้ามฮะข้ามดีข้ามดี <laughs> เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่นะเนี่ยเพิ่งซื้อได้2วันเอง ไปฮะไปกันต่อฮะ ไปฮะ yes go เสียงน่าจะดีอยู่นะฮะผมไม่รู้ว่าผมจะพูดดังไปหรือเบาไปนะครับทดสอบนะคิวแรกนะ คือธงแดงครับผม32เอ้ย27 TR แล้วเป็นภูทองฮะธงทองมา1โอ้ธงแดงฮะ ข้ามไปโอ้ได้เป็นบัวแฮนค็อกอีกแล้วนะผมก็ยังดีนะฮะ ไปครับผม มา3คนกล่องน้ำตาล ธงดำเฉยเลยครับผม ภูแดงครับข้ามครับผมไม่มีแน่นอนนะ โอเคไม่มีอะไรจริงๆนะครับผม ไปดูกันต่อฮะ ไปฮะ อย่าลืมนะผมใครที่ยังไม่มี ID ดองมาเล่นก็วันพีชช็อปนะเสียดายนะผมทุกคนถ้าเริ่มตอนนี้ก็คือคุณไม่ได้ EX ฟรีแล้วนะฮะคุณต้องเริ่มตั้งแต่ไม่เกินวันที่2อ่ะไม่เกินวันที่2ตอนเที่ยงนะครับผม ไม่งั้นคุณก็จะเรียบร้อยนะไม่ได้ EX ฟรีนะครับผม <laughs> ใครที่ทันก็ยินดีด้วยนะผมใครที่ไม่ทันก็ สมน้ำหน้าเอ้ยไม่ใช่เป็นกำลังใจให้นะครับ <laughs> แต่อันนั้นเป็นเสียงในหัวนะครับผมต้องขออภัยนะ <laughs> ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆนะครับผม <laughs> ไม่รู้ใครพูดเมื่อกี้นี่ <laughs> ไปฮะข้ามครับผม โอเคครับผมอีกรอบเดียวอีกรอบเดียว ตอนนี้ใช้ประมาณ900เพชรแล้วนะครับผม ไปครับผมไปกันต่อ เฮ้ยมา3คนครับผม32 GR ธงแดงนะฮะ และเป็นธงทองนะครับผมมา1ฮะ เป็นสายหมัดอีกแล้วครับผมบัวไอแฮนค็อก5ดาวแล้วนะฮะ โอเค พี่สาวกางเกงในสีแดงนะฮะ ชุดโคตรเฟี้ยวนะเสียดายมันเป็นตัวเก่านะถ้าเป็นแอนิเมชันแบบใหม่มันจะสวยมากเลยนะผมสำหรับชุดนี้นะ แต่มันเป็นเก่าแล้วนะแอนิเมชันมันเลยไม่ค่อยสวยนะครับ มา14 GR นะครับผม ข้ามฮะโอ้โหครับผมมาใกล้แล้วฮะ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้บิ๊กมัมมาแล้วนะครับผมเราขิงได้แล้วนะครับผม เพราะผมได้บิ๊กมัมนั่นเองนะครับผมนะ ได้คนเดียวได้คนเดียวในเซิร์ฟไง เพราะสุ่มคนเดียวไม่มีใครบ้าสุ่มหรอกครับผม <laughs> นะฮะสุ่มให้ดูกันนะครับผมนะฮะ โอเคนะ รอบสุดท้ายแล้วนะครับผมมาดูซิว่าเราจะได้บิ๊กมัมอีกสักตัวไหมนะครับผม ตัวหน้าตู้เราน่าจะได้ครบแล้วมั้งเราขาดอะไรวะพุดดิ้งป่ะ นะครับมันมีพุดดิ้งด้วยนะ โอเคทุกคนคิดว่าตัวละครผู้หญิงตัวไหนสวยสุดนะครับผม นะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมสำหรับผมบิ๊กมัมไม่ใช่สำหรับผมน่าจะเป็นนามินะครับผมร่างบุกถล่มโอนิงาชิมะนะครับผมน่ารักมากแล้วก็ อันดับ2ให้เป็นสตุชชี่นะฮะ ไปทางดุ่มหื่นซะแล้วกู ข้ามครับผม โอ้โหไม่มีอะไรเลยนะครับผม60เพชรสุดท้ายนะผมส่งท้ายกันในคลิปนี้ด้วยบิ๊กมัมอีก1ตัวนะฮะ ไปครับผมถ้ามันออกนี่ผมแจกไอดีนี้เลยไป ถ้ามันออกจริงอ่ะเอาดิ เฮ้ย เอาดีเอาดีออกจริงบ้าล่ะ กูแดงครับผมธงดอมา2เอาสิ ชิบหายแล้วกู พูดอะไรออกไป พูดอะไรออกไป โอ้โหเกือบ เก็บไว้ให้ผมทำคลิปอีกน้อยสัก2ตู้ก็ยังดีสายหมัดครับผม เป็น โคอาล่านะข้ามครับผม ข้ามดีข้ามแล้วกดข้ามอยู่เนี่ย มันไม่ข้ามให้เว้ย โอ้พอดีนิ้วมันแบบนิ้วคนทำงานนิ้วมันเนื้อมันด้านนะผม นะถ้าใครแบบ ทำงานจับของบ่อยๆหรือว่าทำอะไรดีกีตาร์หรือว่าแบบทำงานที่ใช้นิ้วบ่อยๆนิ้วมันจะด้านมันกดอะไรไม่ค่อยโดนนะครับผมนะ ผมเป็นประเภทแบบขยันทำงานนิ้วมันเลยด้านนะครับ ไม่ใช่เล่นเกมจนมือด้านนะ <laughs> ไปผมส่งท้ายกันด้วยคลิปนี้ด้วยการเกลือนั่นเองนะผมสรุปเราได้ตัวหน้าตู้ก็คือบิ๊กมัมนะเด็ดที่สุดแล้วนะผมเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเราจะแลกอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคได้เศษ VV ที่มันแจกฟรีวันละ50เศษนะครับผมไปแลกเพิ่มได้นะฮะ ในตัวแลกแต้ม battle นะครับผมนะได้วันละ10เศษนะครับผมจะได้ใช้แค่ประมาณไม่กี่ร้อยแต้มนะ มาดูซิว่าเราแลกอะไรได้บ้างนะครับผมถ้าเป็นอุลติเนี่ยเราแลกได้ โอ้พันเศษเลยนะครับผมนะใช้200เพชรใช้200นี่แต้มนะฮะอันนี้เราแลกได้ แค่100เศษมันไม่คุ้มนะสำหรับบิ๊กมัมนะครับผมอันนี้ล่ะ อันนี้ได้50นี่ถือว่าคุ้มดีที่สุดเลยก็คือคริสตัลสีทองนะครับผม รองลงมาก็จะเป็นอุลติอุลติรองลงมาก็จะเป็นเนี่ยแบ็กมาเรียนะฮะนี่ ก็จะได้เศษเหมือนกันเพราะว่า2เนี่ยมันเป็น sup 100อสูรแล้วก็สายโซอน แล้วก็เนี่ยอีกตัวหนึ่งที่ดีก็คือตัวนี้นะผมบาลามิเซีย แล้วก็เจ็ดเทพโจรสลัดนะผมใส่พวกซาโบคุซันให้ดีมากเลย นะครับบิ๊กมัมก็ได้อยู่นะผมแท็กมันเยอะนะผม ได้กัปตันบาลามิเซียพวกนี้นะครับผมก็จบไปสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าทุกคนก็จะโชคดีเหมือนผมนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผมขอบคุณครับ